อนันตปัจจยเย อนันตปัจจยเย อนันตปัจจยเย
1 2 3 4
อนันตปัจจยเย
1 2 3 4
อนันตปัจจยเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทภูอปัจจยเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทภูอปัตติโก
<laughs> เออท่าที่เจ๋งเว้ยกูเนี่ยท่านั้นเจ๋งอ่ะ เด็กเด็กปั่นเนี่ยเด็กปั่น ท่านั้นเจ๋งนะ เด็กปั่น เอ้ยเจ๋งเจ๋งโยกอ่ะโยกเออเนี่ย โยก ไอ้นี่คอยดูหน้ากว่าเว้ยใช่ใช่มึงทำเออประมาณนั้น ประมาณนั้น ไอ้แบบนี้ฮากว่าเว้ย มันจะเหมือนโยกเอวอะเอามือแบบเด้งเด้งอ่ะ ไม่มึงต้องกดเร็วๆเออนั่นแหละ